นะ ขย้อนไปอีก สองชิ้นละ อันเล็กๆหิว
สวัสดีครับ พบกับช่อง Khowhom&Porsche นะครับ
อ่ะ
อย่างที่ทราบนะครับว่าบ้านผมเนี่ยเลี้ยงแมวไว้2ตัว แล้วก็วันดีคืนดีก็มีนกมาทำรัง แล้วก็ออกลูกมา3ตัว คราวนี้พอโตปุ๊บ ตัวแม่นกเนี่ย ตอนแรกนึกว่าเป็นนกกระจิบนะครับ แต่ว่าเป็นนกปรอดหัวดำ แม่นกก็พอนกแม่นกก็ฝึกให้ลูกบิน ปรากฏว่าก็บินกันได้แล้วมีอยู่ตัวหนึ่งบินไปบินมา
อ่ะลูกอ่ะ อ่ะลูกอ่ะ
ปรากฏว่าโดนแมวผมจับกัด
มาลูกอ่ะ
ทำให้มีบาดแผลนะครับ
กินไหม
แล้วพ่อแม่นกก็ไม่กลับมาแล้ว
อิ่มแล้วเหรอ
ก็เลยต้องเอาลูกนกหนึ่งตัวที่เหลือเนี่ย ซึ่งเหมือนกับว่าก็น่าจะบินแข็งแล้วล่ะ แต่อาจจะมีบินแล้วตก ก็เลยโดนแมวงับเข้าไป
หิวปะ
เลยต้องเอามาเลี้ยงให้มันแข็งแรง
อิ่มไหมยัง กินไป3 ชิ้นแล้ว
เพื่อที่ว่าถ้ามันแข็งแรงแล้วก็จะได้บินไปนะครับ ก็ผมก็ไปหาข้อมูลมาว่านกปรอดนี่มันกินอะไร มีกินหนอนกินแมลงแล้วก็กินผลไม้ ไม่รู้จะไปหาผลไม้อาหารหนอนแมลงให้ที่ไหนนะครับ ก็ต้องใช้ผลไม้สุก เมื่อวานก็พาไปหาหมอ แมวผมจะมี2ตัวนะครับ ริวกะแล้วก็โทระ เป็นริวกะที่ดันไปงับ เรียกว่าเกือบเอาชีวิตไม่รอดกันเลยทีเดียว เอากินนะลูก
อิ่มแล้วล่ะกินไปหลายชิ้นละ
ตาลืมหรือยังอะอ๋อตาลืมนะ
ลืมแล้ว
นี่ครับนกปรอดหัวเขม่า เมื่อกี้บอกนกปรอดหัวแดงบอก หัวก็จะเป็นสี มันจะมีนกปรอดหัวโขนครับ แล้วก็มีนกปรอดหัวเขม่า นี่ก็เป็นนกปรอดหัวสีเขม่า แทนที่จะได้บินไปกับพ่อกับแม่ครับ โดนแมวตบเตียงเสียงั้น
ดูแผลสิ
ไหนดูแผลสิ
อืม
ดีขึ้นไหม
ไม่ได้เดี๋ยวเอายามาฉีดก่อน มี ยา
เมื่อกี้ตอนที่เข้ามาก็อ้าปากรอเลย <laughs> ด้วยความหิว ให้กินแก้วมังกรครับ เมื่อวานให้กินอะโวคาโด เฮ้ยฮะ ปีกเหมือนนั่นไม่ค่อยดีนะ
อืม
ก็ให้พ่นหรอก
ใช่ ฉีดสเปรย์
นี่ครับ สภาพรอยกัด ก็ไปเสียค่ายาให้ครับ
แ
โอ้ ขนร่วงเลยเหรอ
อืม
หรือหมอตัดขนออก
ไม่ได้ตัดอะไรเลย
ไปไหนไม่ได้แล้วเนี่ยถ้าบินไป คงยังบินไม่ไหวด้วย ขนร่วงขนาดนี้เหรอ
ขาตึง
ริวกะนี่นะ
ขอให้เกิดที่ดีๆมีพ่อแม่ดูแล นั่นไงตัด ติดสมอรี่ไปแล้ว โทรละดูโทรละ ดูนี่เอ๊ะ ทำแบบจำเอง